เห็นสีเล็บน้องใหม่ที่มาทำงานใหม่ไหมสิบเล็บสิบสี
โอ้โห
โอ้โห
นึกว่าสายรุ้งแล้วทาเล็บบ่อยๆเงี้ยมันไม่เป็นอะไรหรอครับ
มันเสี่ยงเป็นโรคร้ายได้เหมือนกันนะ ใครที่ทำเล็บบ่อยๆ มันอาจจะนำไปสู่โรคร้ายได้จริงๆ เอาแบบเบาที่สุด สารเคมีที่เราทำเล็บนี่แหละ มันก็อาจจะมีผิวหนังอักเสบได้ และถ้ามีอาการก็ควรหยุดใช้แล้วก็รีบไปหาหมอ ถ้าเป็นแบบ up level เข้าไปอีก มันก็จะอักเสบที่ใต้ฐานเล็บ บางคนจะต้องถอดเล็บ เพราะอาจจะมีเล็บผิดรูป เล็บงอ หรือว่าเล็บขบก็ได้ และถ้า up ขึ้นมาอีกนะ ถ้าโดนสารเคมีบ่อยๆ ผิวหนังอักเสบติดเชื้อ ก็อาจจะทำให้เป็นเชื้อราใต้เล็บได้ ก็ต้องมาให้หมอถอดเล็บแล้วก็รักษาเชื้อราใต้เล็บ และถ้าไคลแม็กซ์สุดๆนะ แต่ว่าอันนี้โอกาสน้อยมากๆ ก็คือมันอาจจะทำให้เป็นมะเร็งผิวหนังได้ เกิดจากการอักเสบเรื้อรัง แต่อันนี้เจอน้อยมากๆเลยนะ ถ้าไม่ทำเล็บมาตลอดชีวิตอะไรขนาดนั้น มันมีวิจัยหลายชิ้นเลย มันจะมีรังสี ยู วี เอ ที่เครื่องอบเล็บจะทำให้เกิดมะเร็งผิวหนังได้ แต่ว่าโอกาสเกิดมันน้อยมากๆ ไม่ต้องไปตกใจ คือทาทำได้นะ แต่ว่าเวลามันหมดอายุของมันแล้วอ่ะ ก็ควรจะเว้นบ้าง เว้นไปสักสามสัปดาห์แล้วค่อยทำใหม่ สังเกตดูดีๆว่ามีอักเสบหรือเปล่า แต่ว่ามันจะมีบางคนนะ เพื่อความสวยยอมทนยอมอักเสบ แบบนี้ก็ไม่ไหวเหมือนกันนะ